สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนเด้อมานี่กินข้าวปุ้นน้ำกันจ้าข้าวปุ้นน้ำยาป่าจ้าพี่น้อง มาจ้า เด็ดผักก่อน เด็ดผักอีตูอีแตกันนะพี่น้องเนอะ เด็ดผักก่อน ค่อยบ่ได้เด็ดแหมพี่น้อง เด็ดก่อนนะพี่น้องเด้อใส่ผักอีตูผู้ใดบ่ใส่ก็ต้องใส่ดอกจ้ะ หอมบ่มีผักมีน้ำพี่น้องข่อยอะ ทั่วก็บ่มีอิหยังก็บ่มีจ้ะ ก็เลยต้องใช้อีนี่ผักแล้วก็มีอัน ผักชีลาว เนี่ย ผักชีลาวพี่น้อง เนี่ยอีตูผักอีตูอีตา ใส่หลายๆแซ่บหลาย ใส่หลายๆมันน้ำหอมเป็นสมุนไพร เป็นสมุนไพรจ้ามาเด้อจ้า ถ่ายกัน มาเด้อพี่น้องเด้อ มันจะเห็นบ่พี่น้องน้ำยา น้ำยาป่าปลาทูจ้ะพี่น้องโอ้ยข่อย คนคน คนคนแข็งแข็ง คนคนแข็งแข็งเลยพี่น้อง ถ้วยบอกง่ายไปนะ ใส่ต้นหอมใส่ ตะไคร้ใบมะกรูด ว้าใส่หลายๆแซ่บหลายจ้ะเหลืออีกหม้อหนึ่งจ้ะ เหลืออีกหม้อหนึ่ง พี่น้อง หาถุงใส่ขยะกัน หาถุงใส่ไอ้ตะไคร้ไป หาถุงใส่ขยะกันเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ยังแค่ ตะไคร้ ใบมะกรูดกินได้อยู่ ตะไคร้มันแบบทุบใส่ไหมพี่น้อง เออ ข่อยตื่นหมด ยังว่าไล่เมื่อกี้นี่คือที่มาตัดข่อยไว้เทวะ วิดีโอไอ้นั่น วิดีโอมันตัดไว้จ้ะพี่น้อง อืม เฮ็ดน้ำใหญ่ก็แซ่บทุกเที่ยวพี่น้อง อืม อืม ทำตอนไหนก็ อร่อยตอนนั้น แซ่บ อันนี้เป็นไอ้ ผักชีลาวด้วยพี่น้องเนี่ย ผักชีลาว เค็มพอดีแล้วพี่น้อง เห็นบ่ มันบังถาด พริกทุบไตเลย ยกยกมาปิดไอ้นี่ให้แม่หน่อยเร็ว ลืมไป อ่ะปิดเลย อืม กระเทียม แซ่บ ลูกโดด ขนมจีนกิโลนึงพี่น้องเนี่ย ว่ะ โลนึง ขนมจีนกิโลนึงพี่น้อง ว่ะ ขนมจีนกระจาดหนึ่งพี่น้อง กระจาดน้อย เนี่ย แล้วก็จัดครึ่งโลป่ะมั้ง สีดาว แซ่บ อืม อืมงาม งามไหม อืม ใบมะกรูด แค่วดีๆยำ ต้องแค่วดีๆนะพี่น้อง ผักชีลาวก็คือกันต้องแค่วดีๆ ไป อืม เนื้อปลาทูแน่นๆอืม อืม ตัวนี้จับได้ <laughs> มันมึน อืม อืมอืม ว่ะ น้ำยาป่าพี่น้อง สีคือบ่เป็นตาแซ่บอ่ะดิแซ่บจ้า อืม นัวแห้งพี่น้อง ต้องยำโดนๆแค่วจะแก้วว่าดี อืม น่ะ มันเหนียวอ่ะ คันเหนียวก็เฮาก็ต้องยำโดนๆ ให้เวลาฟันเนี่ย ให้เวลากามเขาเนี่ย อืม อืม พริก คอยบุบุใต้เอา อืม อืม มาเด้อจ้ะ ว่า สูงสูงเอา อืม พ่อ เส้นแห้งไปแล้ว ขนมจีนน้ำยาป่าปลาทูพี่น้อง เป็นอาหารที่เรียบง่าย เป็นอาหารที่แซ่บ เป็นยำใดก็แซ่บน้ำนั่นพริกโดด ใส่ฮอตพริกโดด ว่ะ อืม เจน อืม คันผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแก้วตาพากิน Channel หน่อยเด้อพี่น้องเด้อที่ให้คลิปต่อๆไปเด้อจ้า ฮักทุกผู้ทุกคนที่มาเบิ่งที่มากดติดตามเด้อ เห็นแล้วก็อย่าเฝ้าเลื่อนหนีเลื่อนผ่านเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าแน่เป็นกำลังใจให้ยายแก้วนะจ้า ยิ้มบ่ออกพี่น้อง ขนมจีนจะรอดฟันฟันว่อง ขนมเส้นจะรอดฟันว่องพี่น้อง ไปกันเด้อจ้าบ๊ายบาย